องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายพิศ วิริยะอารีธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร รวมถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เล็งเห็นความสำคัญของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นวิถีชีวิตของท้องถิ่นต่างๆ รวมถึงเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจึงได้จัดงบประมาณ 300,000 บาท เพื่อสนับสนุนการจัดงานนมัสการและสมโภชหลวงพ่อเหลือวัดหงษ์ ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองพิจิตร ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 มีนาคม 2567 จุดเด่นของงานนมัสการและสมโภชหลวงพ่อเหลือคือ เป็นการรวมพลคนโชคดีที่เคารพบูชาเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บนบานศาลกล่าวขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงาน เมื่อได้สิ่งใดที่สมหวังแล้ว จึงนัดรวมตัวกันพร้อมใจมาแก้บน ด้วยการนำลิเกมารำแก้บนถวายหลวงพ่อเหลือ ซึ่งเป็นประจำทุกปีก็จะมีนักท่องเที่ยว และชาวบ้านทั้งใกล้และไกลจากทั่วสารทิศนับหมื่นคนที่มาร่วมในงานครั้งนี้ โดยภายในงานจัดให้มีมหรสพการแสดงพื้นบ้าน Light and Sound ตำนานอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเหลือวัดหงษ์ นอกจากนี้ยังมีสินค้าของกินของใช้ ผลิตภัณฑ์โอท็อปมาให้เลือกชม เลือกชิม เลือกช็อปมากมาย รวมถึงภายในงานจัดให้มีจุดเช็คอิน มุมถ่ายรูปสวยๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันอย่างจุใจ งานนี้เที่ยวฟรีชมฟรีอีกด้วย
ก็ขอพี่น้องจงประสบความสำเร็จ สมบูรณ์พูนผลกันทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ ในรอบลิเกเป็นเวลานะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ใครอยู่ส่วน
พระบารมีของดังฝัน
ทั้งในปัจจุบันและอนาคต การแก้บนนั้น จะแก้บนด้วยพานบายศรี ถ้าแก้บนด้วยลิเก หลวงพ่อเหลือโปรดปรานยิ่งนัก วัดหงส์จึงได้กำหนดให้ผู้พรที่ขอไว้นั้น ก็เป็นไปตามที่ขอไว้ทุกประการ จนกว่าจะตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกพ่ายในที่สุด ในที่สุด จางวางเหม็งก็สามารถตีฝ่า
สาธุชนทั่วไปก็จะมาแก้บนหลวงพ่อเหลือนะถือว่าเป็นงาน ประจำปีก็จะ รวบรวมกันว่าเวลานั้นเป็นเวลาในที่เราจะมาถวายของสักการะนะโดยทั่วๆไป เนี่ยเป็นการสมโภชหลวงพ่อ นะเป็นจุดศูนย์รวมที่ทุกคนรู้กันมานานแล้วโยมว่าเราจะมาถวายเป็นงานประจำปี ซึ่งเราจะ อธิษฐานขอพรหลวงพ่อเนี่ยในเดือน พฤษภาอธิษฐานแล้วได้สมความตั้งใจแต่เรายังไม่แก้บนไม่ถวายสมโภชโยม เราจะไปสมโภชหลวงพ่อเหลือในปีหน้า นะก็ถือว่าเป็นข้อตกลงที่นะรู้ๆกันอยู่นะสำหรับสาธุชนทั่วไปที่เคยมากราบขอพรหลวงพ่อ
วันที่ 23 ถึง 26 มีนาคม 2567 นี้ พบกันที่วัดหงษ์ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ในงานนมัสการและสมโภชหลวงพ่อเหลือ